Audio Jungle.
ที่หอประชุมศูนย์ราชการศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการเจ้าหน้าที่ผู้แทนจากส่วนราชการต่างๆนักเรียนนักศึกษาและประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกันประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งนี้ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กำหนดให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวงสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเป็นวันที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริที่จะนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการบังคับเมฆให้เกิดเป็นฝนจนเกิดเป็นเทคโนโลยีฝนหลวงที่ขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากให้แก่พระสงฆ์นิกรที่ประสบภัยแล้งและเป็นองค์ประกอบในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศมาจบจนถึงปัจจุบันพระสงฆ์นิกรชาวไทยต่างสำนึกและตระหนักว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงตรากตรำพระวรกายในการทรงงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎรผู้ยากไร้ด้วยโอกาสทั่วทุกภาคของประเทศให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยทรงมีพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลตลอดจนพระอัจฉริยภาพและพระวิริยะอุตสาหะในการทุ่มเทให้กับการประดิษฐ์คิดค้นวิจัยและพัฒนาจนเกิดเป็นโครงการพระราชดำริมากมายนานับประการซึ่งรวมถึงโครงการพระราชดำริฝนหลวงอันก่อเกิดประโยชน์คุณูปการอเนกอนันต์แก่ปวงชนชาวไทยด้วยพระเมตตาธรรมและพระจริยธรรมที่ล้ำเลิศยิ่งในพระเมตตาที่คุณอย่างไม่รู้เสื่อมคลาย